สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับมื้อนี้บ่าวตึ๋งเบิ่งงัวงามครับงัวงามตัวนี้เพิ่นท้องได้ เก้าเดือนกว่าแล้วครับสิคลอดวันที่ คลอดวันที่ใดล่ะคุณพ่อนี่ วันที่ยี่สิบสองเดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับ พี่น้องครับ นมไข่แล้วครับ อีกว่าเกิน อาทิตย์เดียวครับ อาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ งัวตัวนี้สูงร้อย สามสิบบวกอยู่ครับสามสิบไปหาสี่สิบพุ่นละครับ เป็นงัวได้จักลูกแล้วพ่อ ลูกสองในท้องครับ ผสมพ่อนี่มาครับ เค เอฟ หกแปด ครับ เค เอฟ หกแปด ครับ กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนครับ แม่ใหญ่ๆนี่นะครับ หัวหลุนครับ คุณพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ ราคาครับ แสนหาครับต่อรองได้ครับ โทรมาสอบถามคุณพ่อได้ครับ บ้านตาด ตาดใหญ่ครับ ตำบลนี้ยังนี่พ่อ ตำบลห้วยครับอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ แสนหาต่อรองคุณพ่อได้ครับตัวนี้ครับ ครับเป็นง้อลูกสองในท้องครับ สม เค เอ หกแปด มาครับกำหนดคลอด กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี่แหละครับเบิ่งครับ ใหญ่หนาลึกครับตัวนี้ครับ สูงร้อยสามสิบบวกครับ หัวลุ้นครับเป็นลูกสองในท้องครับ ใกล้สิคลอดแล้วพี่น้องเอาเป็นรุ่นเอาครับ โอ้ยแข้งขาครับ เล็บดีคอขาดีครับ ผมมีตำหนิครับตัวนี้ครับ นมสีเต้าครับบ่ติงครับ ไอ้ยาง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  บ่อยากยางบ่อยากยางครับ คุณครับ ความงามครับ หัวลุ้นครับ เก้าเดือนกว่าแล้วครับ อีก สิบกว่ามื้อก็ออกนะครับ ก็อาจสิบ่ถึงครับเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับ แสนหาต่อรองกับคุณพ่อได้ครับ ยาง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  โซ่ความใหญ่ โซ่ความใหญ่ ง้ออยู่นี่หลายตัวอยู่ครับพี่น้องครับ ยางบ่เป็นครับ <laughs> มีแต่ถอยหลัง ไปทางพุ่นไปทางพุ่นเร็ว อยากตื่นแน่ครับอยากตื่นแน่ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับความใหญ่ครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับตัวนี้ครับ แสนหาต่อรองได้ครับ สม เค เอฟ หกแปด ครับ เป็นง้องามครับตัวนี้ครับ เป็นง้องามครับ กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนครับ นมสีเต่านะครับ เด้อบ่มีติงครับ บ่มีติงครับ โอ้ใหญ่แห้งครับตัวนี้ครับ ตัวจริงครับไปสนใจขี่รถมาเบิ่งได้ครับบ้านบ้านตาดใหญ่ครับตำบลห้วยครับ อำเภอปทุมราชครับจังหวัดอำนาจเจริญครับ ไหนครับตัวนี้ครับเป็นง้องามครับ ดำครบเครื่องนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามคุณพ่อโดยตรงนะครับเด้อ บ้านตาดใหญ่ครับ แสนหาต่อรองได้ครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับรับประกันครับ กำนมสีเต้าครับ ปล่อยเลยคุณพ่อปล่อยเลย ไม่ยางเลาะเลย โอ้ใหญ่พี่น้องใหญ่ สนใจมาเบิ่งตัวจริงได้ครับ เป็นงัวงามครับตัวนี้ครับเลือดสูงครับ ถ่ายง่ายๆนี่ครับ ครับปล่อยเสียกไว้จ้ะ เบิ่งครับเบิ่งครับ หน้าตาครับ เป็นงัวงามครับเป็นงัวงามครับ นมสีเต่าครับบ่ทกบ่ถอนครับ เค เอฟ หกแปดครับ กำหนดคลอดยี่สิบสองพฤศจิกายนนี่แหละครับ สนใจก็มาเบิ่งตัวจริงได้ครับบ้านตาดใหญ่ครับ ตำบลห่วยอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ครับพี่น้องครับ ความใหญ่ครับ มีหลายตัวอยู่ครับมาส้มตัวจริงเลยครับแต่ตัวนี้สิเปิดครับแสนหาครับต่อรองได้ครับ ไปไปไปอีลาไป เอายังยังอีกรอบยังอีกรอบ ยังอีกรอบยังอีกรอบ มันบ่มักบ่มักอันนี้มันมักถอยหลัง ตื่นรถซื่อๆครับตื่นรถซื่อๆครับ เป็นง้อหูครับง้อเชื่องเชื่องครับ รับได้บายได้ครับ โอ้ใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ ตื่นรถเบาตึงครับ ตื่นรถซื่อๆครับ แสนหาครับต่อรองคุณพ่อได้ครับสนใจติดต่อมาครับ วันที่ยี่สิบสองในรุ่นน้องแน่ครับ สุดท้ายบ่าวตึงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อ งวดตื่นรถครับพี่น้องครับ เชื่องๆครับ สวัสดีครับ